สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิมล วงษ์พันธ์ นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรี ผู้จัดทำวิจัยเรื่อง การพัฒนาแบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้ เรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กิตนัย ธารารัตนสุวรรณ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาในการจัดทำวิจัยในครั้งนี้ค่ะ สำหรับวิจัยในเรื่องนี้นะคะ เกิดขึ้นโดยที่ผู้วิจัยได้เล็งเห็นว่า ในปัจจุบันเทคโนโลยีมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านค่ะ โดยเฉพาะทางด้านของการศึกษา เทคโนโลยีมีส่วนเข้ามาช่วยในการพัฒนาทั้งสื่อการเรียนการสอน การจัดกิจกรรม รวมไปถึงการสร้างบรรยากาศในชั้นเรียน อีกทั้งยังมีการนำเทคโนโลยีมาสร้างนวัตกรรมเพื่อประยุกต์ใช้เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่ผ่านมา ส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอน ทำให้การจัดการเรียนการสอนไม่ต่อเนื่อง โดยเฉพาะรายวิชาการบัญชี ซึ่งเป็นรายวิชาที่เกี่ยวเนื่องกัน ต้องเรียนรู้จากขั้นพื้นฐานไปจนถึงขั้นระดับสูง หากขาดความต่อเนื่องในการเรียนการสอนแล้วนั้น จะมีองค์ความรู้ไม่ครบถ้วน และไม่สามารถต่อยอดความรู้ใหม่ได้ค่ะ จากปัญหาดังกล่าว ผู้วิจัยเล็งเห็นถึงความสำคัญในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสภาพในปัจจุบัน ซึ่งเห็นความสำคัญของการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบของโลกเสมือนจริง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่คอมพิวเตอร์จำลองสภาพแวดล้อมเสมือนขึ้น แสดงผลบนจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งผู้ใช้สามารถตอบโต้กับสิ่งแวดล้อมเสมือนได้ ผู้วิจัยจึงสนใจที่จะจัดทำงานวิจัยดังกล่าวค่ะ สำหรับงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์ของการวิจัยดังนี้ค่ะ เพื่อพัฒนาแบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้ เพื่อหาประสิทธิภาพของแบบจำลองเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้ เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และเพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อแบบจำลองเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้ เรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี และมีกรอบแนวคิดตามภาพที่ปรากฏค่ะ ผู้วิจัยนะคะได้ศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับแบบจำลองโลกเสมือนจริง แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวกับการบัญชี แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวกับสื่อการเรียนการสอน แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ประชากรครั้งนี้นะคะ ได้แก่นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี และกลุ่มตัวอย่างในครั้งนี้นะคะ ผู้วิจัยได้ทำการกำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างที่ระดับความเชื่อมั่น 85% โดยได้ใช้ตารางการกำหนดกลุ่มตัวอย่างของเคซี่มอร์แกน และการสุ่มกลุ่มตัวอย่างโดยใช้ความน่าจะเป็น โดยวิธีการสุ่มตามกลุ่มหรือพื้นที่ จะได้กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้คือนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาการบัญชีจำนวนทั้งหมด 73 คนค่ะ โดยมีการกำหนดขอบเขตของเนื้อหาดังนี้ค่ะ เนื้อหาที่ใช้ในครั้งนี้นะคะ ได้แก่ความรู้เกี่ยวกับสินค้า ระบบการควบคุมสินค้า การตรวจสอบการวัดมูลค่าและการรายงานสินค้าคงเหลือในวันสิ้นงวด การบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ โดยทั้งหมดนี้นะคะจะทำบนแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Spatial IO ค่ะ และการวิจัยครั้งนี้นะคะ ได้มีเครื่องมือในการวิจัยดังนี้ค่ะ 1. แบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้ เรื่องการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และแบบประเมินความพึงพอใจ ที่มีต่อแบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งเครื่องมือดังกล่าวได้ให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพการบัญชี และผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีจำนวน 3 คนประเมิน เพื่อตรวจหาคุณภาพและความสอดคล้องของสื่อค่ะ และนำแบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้ที่ผ่านการตรวจประสิทธิภาพจากผู้เชี่ยวชาญมาใช้กับกลุ่มตัวอย่างเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูล โดยมีวิธีการดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้กลุ่มตัวอย่างทำแบบทดสอบก่อนเรียน และดำเนินการสอนโดยใช้แบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้กับกลุ่มตัวอย่างจำนวนทั้งสิ้น 73 คนค่ะ หลังจากเรียนรู้เรียบร้อยแล้วนะคะ จึงดำเนินการให้ทำใบงานและแบบทดสอบหลังเรียนทุกหน่วยการเรียนรู้เพื่อเก็บคะแนนค่ะ จากนั้นนะคะก็รวบรวมคะแนนระหว่างเรียนของกลุ่มตัวอย่างแต่ละคนคำนวณหาค่าประสิทธิภาพของกระบวนการ เมื่อทำการสอนครบทุกหน่วยการเรียนรู้แล้วนะคะ ก็ให้กลุ่มตัวอย่างได้ทำแบบทดสอบหลังเรียน ให้กลุ่มตัวอย่างทำแบบสอบถามความพึงพอใจที่มีต่อแบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้ และนำผลการทดสอบ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการตอบแบบสอบถามความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่างมาวิเคราะห์ และรายงานผลต่อไปค่ะ และนี่ก็คือแบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้ที่ผู้วิจัยสร้างขึ้น โดยด้านในนะคะก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ ทั้งที่เป็นไฟล์ PDF และคลิปการจัดการเรียนการสอน อีกทั้งยังมีแบบทดสอบก่อนเรียน หลังเรียน และแบบสอบถามความพึงพอใจอยู่ในนี้ด้วยค่ะ อีกทั้งยังให้ผู้เชี่ยวชาญได้ประเมินความคิดเห็นที่มีต่อแบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้ โดยมีผลการวิจัยดังนี้ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญมีระดับความคิดเห็นภาพรวม และรายด้านอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ และการหาประสิทธิภาพแบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้ตามเกณฑ์ 80 ต่อ 80 จากตารางนะคะจะพบว่าแบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้มีประสิทธิภาพอยู่ที่ 83.61 ต่อ 82.71 ซึ่งมากกว่าเกณฑ์ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้คือ 80 ต่อ 80 ค่ะ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนนะคะ จากตารางจะพบว่านักเรียนมีคะแนนผลการเรียนรู้ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอยู่ที่ 12.53 ต่อ 33.53 ค่ะ ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อแบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้ จากตารางนะคะจะพบว่านักเรียนมีความพึงพอใจภาพรวมและรายด้านอยู่ในระดับมากที่สุดทุกด้านค่ะ การอภิปรายผลนะคะ จากวัตถุประสงค์ข้อที่ 1 ในเรื่องของการพัฒนาแบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้ มีค่าเฉลี่ยภาพรวมอยู่ในระดับมาก ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของนวรัตน์แซ่โค้วและสุรชัย ประเสริฐสลวย ที่กล่าวไว้ว่าการพัฒนาแบบจำลองโลกเสมือนจริงสำหรับบทเรียนมัลติมีเดียปฏิสัมพันธ์ โดยการใช้แบบประเมินบทเรียนโลกเสมือนจริง มีคุณลักษณะดังนี้ 1. การเข้าไปใช้ระบบได้ในเวลาเดียวกัน 2. การติดต่อระบบด้วยกราฟิก 3. การใกล้ชิดกับระบบ 4. การจัดการข้อมูล 5. ชุมชนออนไลน์ 6. การจำลองโลกเสมือนจริง 7. การมีปฏิสัมพันธ์ 8. สิ่งแทนตัวตน มีคุณภาพอยู่ในระดับดีค่ะ วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 ในเรื่องของการหาประสิทธิภาพของแบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้ มีประสิทธิภาพเท่ากับ 83.61 ต่อ 82.71 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่ผู้วิจัยกำหนดไว้คือ 80 ต่อ 80 เนื่องจากบทเรียนที่ผู้วิจัยพัฒนาขึ้น ได้มีการศึกษาแนวคิดทฤษฎีเนื้อหารายวิชา วิธีการสร้าง รวมไปถึงรูปแบบและองค์ประกอบของบทเรียน แบบจำลองโลกเสมือนจริง ซึ่งได้มีความสอดคล้องกับงานวิจัยของชัยยงพรหมวงศ์ที่กล่าวไว้ว่า ผู้ผลิตสื่อควรที่จะทดสอบหาประสิทธิภาพของสื่อโดยผู้เชี่ยวชาญ จะกำหนดเป็นเกณฑ์ที่ผู้สอนคาดหมายว่าผู้เรียนจะเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นที่พึงพอใจ โดยกำหนดให้เห็นผลเฉลี่ยของค่าคะแนน การทำงานและการประกอบกิจกรรมของผู้เรียนทั้งหมด ต่อร้อยละของผลการประเมินทั้งหมด นั่นคือ E1 ต่อ E2 ประสิทธิภาพของกระบวนการต่อประสิทธิภาพของผลลัพธ์ตัวอย่างนั่นเองค่ะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนคะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอยู่ที่ 12.53 ต่อ 33.08 ซึ่งมีนัยสำคัญทางสถิติที่ 0.05 เนื่องจากสื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนมีความน่าสนใจทั้งในด้านเนื้อหา ด้านการออกแบบ การจัดรูปแบบ และด้านประโยชน์ และการนำไปใช้ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของวันวิสาคัญคนเก่าที่กล่าวว่า ผลการเรียนรู้ของนักเรียนหลังจากใช้ชุดฝึก สูงกว่าผลการเรียนรู้ของนักเรียนก่อนใช้ชุดฝึก ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ค่ะ ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อแบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้ มีค่าเฉลี่ยภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด เนื่องจากมีความเหมาะสมน่าสนใจ การจัดรูปแบบมีค่าความยากง่ายต่อการเรียนรู้และการใช้งาน และเนื้อหามีประโยชน์ต่อผู้ใช้งาน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของธนิตาสังบัวศรีที่กล่าวว่า นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการเรียนรู้โดยใช้ชุดฝึกกิจกรรมฝึกทักษะการอ่านภาษาอังกฤษ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยภาพรวมอยู่ในระดับมาก นักเรียนมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากทุกข้อค่ะ ข้อเสนอแนะที่ได้รับจากการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ได้แก่แอปพลิเคชันที่ใช้งานร่วมกับแบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้ ควรเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถรับรองการติดตั้งได้กับทุกระบบ แบบจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อการเรียนรู้คือมีความหลากหลาย และตอบสนองต่อสิ่งที่อยากรู้มากกว่านี้ค่ะสำหรับข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยครั้งต่อไปนะคะ ก็ควรที่จะเลือกรายวิชาที่มีรูปแบบที่แตกต่างจากนี้ อาจจะเป็นรายวิชาที่เกี่ยวกับการปฏิบัติ หรือการทดสอบสมรรถนะทางร่างกาย ออกแบบและกิจกรรมให้มีความเหมาะสมเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าในการใช้สื่อให้มากที่สุดนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์สุพรรณบุรีทุกท่าน ที่สนับสนุนงานวิจัยเรื่องนี้ให้ประสบความสำเร็จ ตลอดจนท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้ข้อเสนอแนะ โดยร่วมรับฟังการนำเสนองานวิจัยในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ